ความทุกข์ลำบากเกิดขึ้นแก่ท่านเมื่อใดมีภาระนับมากท่านคิดว่าแบกไม่ไหวหันมานับพระพรอยดูนับที่ลาอันแปลกแต่จริงดและพระเจ้าทรงโปรดช่วยท่านนาพระพรของท่านอยู่ที่ลาอันนาพระพรซึ่งพระเยซูประทาน คนทำผู้มีทรัพย์สมบัติมากมายแต่พระเจ้าสัญญาให้พรจนนับไม่ไหวรับพระพรสินทรัพย์สิ่งเงินทองซื้อไม่ได้และพระเจ้าประทานบำเหน็จจนเลือบรรยายน สินพระเยซูประทานนาพระพรน,นั้นนับดูทีละอันนับพระพรของท่านสินพระเยซูประทานาเวลาท่านต่อสู้จะเป็นการเล็กหรือใหญ่อย่าระอาอา่อนใจพราะผู้เป็นเจ้าอยู่ไกลจงนับอยู่พระพรเพราะทุกสวรรค์ปองกัน ช่วยปราบยอดนวงมจิตท่านจนตลอดสิ่งการนาพระพรของท่านดูทีลาอันนาพระพรซึ่งพระเยซูประทานนาพระพรนั้นนับดูทีลาอันนับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประ